สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาชม อ้อยนะครับ โซนนี้จะเป็นอ้อย สายน้ำผึ้งนะครับเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับจากทางภาคใต้นะครับเป็นพันธุ์ที่ทางภาคใต้เขานิยมนะครับ ก็ผมมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดประมาณสิบเอ็ด สิบสองกอนะสิบเอ็ด สิบสองกอนะครับ ก็นี่การเจริญเติบโตตอนนี้อายุน่าจะประมาณสามเดือนนะสามเดือน สามเดือนการแตกตอก็ประมาณหนึ่งนะแต่ว่าสู้สุพรรณบุรีห้าศูนย์ไม่ได้นะครับ การเจริญเติบโตสู้สุพรรณบุรีห้าศูนย์ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้สักพันเลย ทุกพัน สิงคโปร์ เมอริช้าสายน้ำผึ้ง อ้อยยักษ์ อะไรเงี้ยสู้การเจริญเติบโตการแตกกอสู้สุพรรณไม่ได้เลยนี่ ดูว่าสุพรรณผมไปไกลแล้วนู่นไปไกลแล้วครับ สูงท่วมหัวไปแล้วนะแต่ว่า อันนี้สายน้ำผึ้ง ไม่ได้อยู่ที่การบำรุงนะบำรุงเหมือนกันทำทุกอย่างเหมือนกันนะฮะปลูกเหมือนกัน แต่อาจจะปลูกทีหลังกว่าแหละแต่ว่ามันมันดูดูได้เห็นชัดเลยว่ามันมันช้ากว่านะครับช้ากว่าสุพรรณบุรีห้าสิบทุกสายพันธุ์เลยนะครับ นี่คือข้อมูลของผมนะฮะนี่คือข้อมูลของผมที่ผมทำนะครับ ช้ากว่าสุพรรณบุรีห้าสิบทุกพันธุ์เลย แต่ต้นนี้นี่นี่กอนี้ก็ แต่กอก็ประมาณหนึ่ง สีนะครับสีสีของเอ่อ สีของลำนะครับสีของลำ จะออกม่วงนะครับ ม่วงอมดำอมเทา นะม่วงอมดำอมเทานะครับนี่ เห็นไหมครับเห็นสีไหมครับนี่ จะเข้มมากเลยนะฮะแล้วก็ลักษณะลำจะ เรียวนะครับเรียวแล้วก็ เหยียดตรงขึ้นการแตกกอนะ จะไม่ ขนาดผมไม่ได้ปลูกลึกเนี่ยมันจะไม่แตกกอในแนวทะแยงนะมันจะ ในแนวดิ่งเลยนะการแตกกอเนี่ย เหมือนมันต้องการขึ้น ขึ้นตรงเลยนะ แสดงว่าพันธุ์นี้นะเวลาโตน่าจะยาวมาก นะครับนี่ตั้งข้อสังเกตนะฮะ เวลาโตมันน่าจะลำยาวมากเหมือนกันมันจะมันจะขึ้นอย่างเดียวเลยมันจะไม่ไปทะแยงไปข้างเลย นะจ้องจะจะขึ้นกันอย่างเดียว นี่ครับมีอยู่ เนี่ย ขนาดนี้มีพื้นที่แสงด้านข้างนี่เยอะนะมันก็ยังไม่ทะแยงเลยนะครับมันจะดิ่งขึ้นฟ้าอย่างเดียวเลย นี่ก่อนนี้ก็แตกหลายลำอยู่ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดลำแปดลำ นี่ฮะ แต่ก็ค่อนข้างดี ลักษณะนะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกันระหว่าง สายน้ำผึ้งกับสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ เป็นกอไหนกอนี้กอนี้แล้วกัน นะครับนี่ นะครับสีนะครับสี สีของกาบนะครับ มันจะออก อ่า มันต่างกันเยอะมากเลยเนี่ย สีมันจะเข้มมากนะมันจะออกม่วงอมแดงอมดำอมเทา นะครับ ลำนะครับม่วงอมแดงอมดำอมเทาแล้วก็จะมีผิว เขาเรียกอะไรขี้ไคลมันใช่ไหม เนี่ยขี้ไคล เนี่ยตรงนี้นะ ขี้ไคลมันเนี่ย นะครับ สีขาวขาวจั่วเลยนะครับเป็นสีขาวเป็นขี้ไคลสีขาว ส่วนสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ มันจะออกแค่อ่า ชมพูอมม่วงนิดหน่อยนะครับไม่เข้มไม่เข้มเท่าไม่เข้มเท่าสายน้ำผึ้งนะครับ นี่สุพรรณบุรีห้าสิบของผม เปรียบเทียบกันให้ดูใกล้ๆกันนะครับ การแตกกอก็ แต่มันจะแตกกอดีกว่านะครับสุพรรณบุรีห้าสิบแตกกอดีกว่า นี่อันนี้ ปลูกพร้อมๆกันนะอันนี้มีแตกกอหนึ่งสองสามสี่ อันนี้ไปเท่าไหร่ละหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกวางหมดเลยเจ็ดเจ็ดนะการแตกกอสุพรรณบุรีห้าศูนย์ดีกว่าครับนี่ อันนี้กอนี้ยังกอตะไคร้นี่เห็นไหม สุพรรณบุรีห้าศูนย์ <laughs> ของแท้ ของแท้ นี่คือคือลักษณะภายนอกนะของ อ่า สายน้ำผึ้งกับสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับ ปีนี้สายน้ำผึ้งผมก็ปลูกทำพันธุ์ไว้ก่อนนะครับปลูกทำพันธุ์ไว้เดี๋ยวจะขยายไปเรื่อยๆนะ จะจะได้มีหลากหลายพันธุ์นะครับ เอาไว้แบ่งปัน เพื่อนๆพี่ๆนะครับใน YouTube แล้วก็ คือผมเป็นคนที่ชอบอ้อยอะไรก็ตามนะอยากจะมีพันธุ์เก็บไว้นะครับ ก็ว่ามันคั้นน้ำอร่อยเหมือนกันนะสายน้ำผึ้งเนี่ยน้ำสีสวยเหมือนกันใช้ได้เลยนะครับ อ่าขยายพันธุ์ก็ปลูกไว้เยอะมีก็หยิบน้ำขาย โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม สายน้ำผึ้งนะครับปีนี้ปลูกทำพันธุ์ไว้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีเยอะอาจจะคั้นน้ำขายด้วยนะครับน้ำน่าจะอร่อยเหมือนกัน อร่อยนะฮะน้ำอร่อยเหมือนกันอร่อยนะฮะอร่อยชิมแล้วนะครับชิมแล้ว แต่ก็ผมชอบสุพรรณมากกว่า <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ